สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธี จ่ายค่าคอมมิชชั่นมาแนะนำนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ตอนนี้ของเรา ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้ Bolt แล้วนะครับ หากท่านใดยังไม่รู้ผมมีวิธีมาแนะนำนะนี่ครับ มา ตามไปดูกันเลยครับผม วิธีนี้นะครับมาดูตามรูปง่ายๆนะครับ แล้วกดไปตามรูปเลยนะครับผม กดตรงลูกศรชี้เลยนะครับผม กดตรงลูกศรชี้เข้าไปเลยครับ รายได้ของวันนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ รูปที่2จะขึ้นมาดังนี้ครับเห็นไหมครับ ให้เราเช็คดูนะครับว่าค่าคอมมิชชั่นที่เราต้องจ่ายเท่าไหร่ เมื่อเราเช็คดูเสร็จแล้วต้องจ่ายเท่าไหร่ เราก็กดไปตรงที่ จ่ายให้ Bolt เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วเขาจะขึ้นบัญชีที่เราต้องชำระให้กับ Bolt นะครับ นี่นะครับขึ้นบัญชีมา เราก็คัดลอก ไปจ่ายได้เลยนะครับผม อันนี้การจ่ายไปแล้วระยะเวลาเนี่ยเขาให้รอประมาณ 1-2 วันนะครับ มันจะไม่ได้เข้าเลยทันทีนะครับผม เพื่อนๆต้องรอประมาณ 1-2 วัน หรือ บางทีอาจจะมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่ามีคนจ่ายไปแล้วก็ 1-2 วันก็ยังไม่ได้เลยครับ นี่นะครับวิธีง่ายๆจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับ เผื่อท่านใดยังไม่รู้เอาไปทำตามได้เลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปมีวิธีอะไรเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีก รอติดตามกันนะครับผม ขอบคุณครับ